กลับมาอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกที่ 2 นะ บอกแล้ว เรื่องเลือกตั้ง เดี๋ยวจบรายการ ค่อยลุ้นกันต่อ ต้องบอกคุณผู้ชมนะ ทุกครั้งที่เบรก เสียง iPad ของอาจารย์จะดังขึ้นมา แล้วเราก็จะฟังไปพร้อม ๆ กัน ทุกคนตื่นเต้นหมดครับ ก็ว่าในค่ำ
แต่ยังไงก็ตามจนเลิกแล้วยังไม่สรุปหรอกค่ะ
ใช่ค่ำคืนนี้แหละ ดึกๆรู้กันเดี๋ยว
ประมาณ 4 ทุ่มกว่าค่ะ
นะอ่ะเอามาเรื่องนี้ก่อนอาจารย์โลกออนไลน์แชร์คลิป มีคลิปมาเอาคลิปมาสิคุณป้าสูงวัยคนหนึ่งเดี๋ยวคุณป้าสูงวัยเกิดเขาอายุน้อยกว่าฉันฉันซวยอีกนะเนี่ยเขาก็เอาคลิปเข้ามา นำกระดาษพิมพ์ข้อความว่าควายจอดอาจารย์ มาแปะที่รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้ริมถนน ซอยหน้าโรงเรียนลำปางกัลยาณีก็เคยไปนะ เนี่ยคุณป้าคนนี้นะครับ ต่อมาเพื่อนแถวนางสาวเอเพื่อนบ้านก็บอกว่าเคยไปแจ้งที่ศูนย์ดำรงธรรมแล้ว แต่ก็ไม่มีใครสามารถดำเนินการได้ เพราะเมื่อเจ้าหน้าที่มา คุณป้าก็ไม่ออกมาพบ ปลายปีที่แล้วคุณป้าเคยตกเป็นข่าวเช่นกัน แล้วยังบอกว่าคลิปนี้ถ่ายตั้งแต่กุมภาแล้ว ปัจจุบันคุณป้ายังทำอยู่ ใครมาจอดแถวนี้ คุณป้าก็จะถูกคุณป้าต่อว่าด้วยถ้อยคำที่รุนแรง เขาบอกว่าคนในละแวกเนี้รู้จักกิตติศัพท์ของคุณป้าอย่างดี ใครไปจอดตรงนั้นงานเข้าแน่นอน ตอนนี้ ปัญหามันเกิดมานานสะสมนะครับ ลูกชายคุณป้าก็ออกมาบอกว่าปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่าห้องนอนคุณป้าเนี่ยอยู่ใกล้ถนน เวลามีรถจักรยานยนต์มาจอดเนี่ยเสียงมันจะดังหรือสมมติคนมาจอดตรงเนี้ยพูดคุยกันน่ะเสียงมันก็จะไปดัง มันก็จะกวนใจรบกวนเขา ลูกชายคุณป้าก็ยืนยันว่าจุดดังกล่าวสามารถจอดได้ตามปกติ แม่ของตนมีปัญหากับเพื่อนบ้านบางกลุ่มเท่านั้น ทำให้เกิดเรื่องราวบาดหมางกันก็เลยเป็นเรื่องขึ้นอ่ะไม่รู้แหละเรื่องเราจะเป็นยังไง อันที่หนึ่งการจอดรถข้างถนนก่อน
ก็ต้องถามว่าที่ตรงนั้นจอดได้ไหม
ถ้าดูภาพนะ เอาภาพแรกมา มันไม่มีขาวแดงใดๆก็จับผิดอยู่นะ
จังไงก็แปลว่าเขาจอดได้
เนี่ย อันนี้มันถ้าดูดีๆมันเหมือนแบบ มันไม่ขาวแดงอาจารย์มันขาวดำมันน่าจะ
เขาแปลว่าเขาจอดได้ไง
จอดได้ ดังนั้นเขาจอดได้นะ
แสดงเขาไม่ผิด
แล้วบ้านคุณป้าเผอิญอยู่ติดถนน แล้วห้องคุณถ้าเราจองจะเห็นบนเขาเล่า ห้องนอนเขาอยู่ติดตรงนี้อาจารย์
งั้นเอาห้องพี่นี่เลย
เชิญอาจารย์ครับ เชิญครับ
บ้านพี่นะสมมตินี่รั้วนะบ้านเดิมพี่อยู่ประมาณนี้
ครับ
ห่างรั้วอย่างนี้ แต่ตอนนี้ พี่ไม่ยอมขึ้นข้างบน
ครับ
ห้องนอนข้างบนพี่ไม่ใช้ พี่สร้างบ้านขึ้นมาอีกหลังหนึ่งเป็นบ้านชั้นเดียว
ครับ
ซึ่งตอนนี้ ก็ห่างจากถนนเพียงแค่เมตรกว่าๆพี่ก็ได้ยินเสียงรถยนต์ค่ะถ้าพี่เปิดหน้าต่าง
อ๋อก็ติดถนนแล้วถ้าอย่าง ฮะ
แต่เมื่อไหร่ที่พี่ปิดหน้าต่างและเปิดแอร์พี่ก็จะไม่ได้ยิน
ตอนนี้อ่ะเข้าข้างคุณป้า เนื่องจากบ้านเขาเป็นบ้านไม้คุณผู้ชมเห็นไหมเขาอาจจะรู้สึกว่า โอ๊ยฉันไม่มีเงินเหมือนอาจารย์เสรีหรอกก๊อฟยกตัวอย่างสมมตินะจะแก้ปัญหาใหม่ ไม่ด่าคนอื่นก๊อฟติดป้ายมาจากทำให้ควายจอด
ไม่นะพี่ว่าต่อให้ติดป้ายยังไงก็ตาม คนอื่นเขารักษาสิทธิ์เขา
อ๋ออาจารย์กำลังจะบอกสิทธิในการจอดเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์อย่าจอดแช่แถวถนนด้านนั้นใช่ไหม
คือหนึ่งนะถ้าพูดถึงเรื่องสิทธิคนจอดได้ สองถ้าคุณป้าจะขอร้องเขา
นี่ไงเนาะ
คุณป้าต้องสุภาพกว่านี้
ใช่ก็กำลังบอกว่าถ้าทำไม่ให้คนรู้สึกว่า ในเมื่อสิทธิ์ของฉันฉันใช้ได้แกมาด่าฉันติดอย่างเงี้ยแต่ดีๆได้ไหมป้าแก่แล้วป้านอนติดถนนป้าไม่มีทางเลือกอื่นจอดรถเบาๆนะคะอาจจะดีกว่าไหมอาจารย์
ใช่ ก็เหมือนตอนสมัยก่อนเนี่ยประมาณ 30 กว่าปีที่แล้วอ่ะ
ครับ
พี่จัดรายการวิทยุสมัยนั้นยังไม่มีออนไลน์นะ
ครับ
ก็มีคนส่งไปรษณียบัตรมาหาพี่เขาหมั่นไส้พี่
ครับ อืม
เขาบอกเก่งมากนักเหรอ
อ่า
พูดทุกเรื่องเลย
อ่า
ถ้ามึงเก่งจริงอ่ะทำไมมึงไม่เรียนหมอล่ะ
เออ
พี่ก็ตอบเข้าไปบอกว่า
ครับ
ถ้าพูดดีๆจะฟังนะแต่พูดอย่างไงจะไม่ฟัง ก็ถามสิ ว่าทำไมพูดได้ทุกเรื่อง
อืม
ได้จะตอบ
ใช่วิธีการเดียวกันเลยนะเก่งหรอพูดได้ทุกเรื่องแต่ถ้าทำไมอาจารย์รู้ทุกเรื่องเลยคะ
อย่างนี้นะ แล้วก็บอกว่า ตามปกติแล้วคนเรียนเก่งมักจะไปเรียนหมอทำไมอาจารย์ไม่เรียนหมอ
เออ
เราก็จะอธิบาย
ก็จะไม่ว่าเราอย่างนั้น
ไม่ใช่บอกแหมมึงทำเป็นอวดเก่งเก่งทุกเรื่องมึงเก่งนักนะทำไมมึงไม่เรียนหมอ พี่ก็พูดไปอย่างเงี้ย เชื่อไหมก๊อฟเขาเปลี่ยนนะ
เห็นไหม ต้องสื่อสารนะนี่ก็รู้ว่านี่ต้องสื่อสารเขาเปลี่ยนยังไงอาจารย์
เขาเปลี่ยนนะเขาก็เขียนมาขอโทษนะ
น่าสนใจ
แล้วพี่ก็เลยอธิบายเขาฟัง
อุ้ยขนลุกขนลุกจริงๆเลยมันเป็นเรื่องของการสื่อสารจริงๆเนาะ
พี่ก็บอกเขาบอกว่าตอนสมัยอยู่เมืองนอก เนื่องจากเป็นคนภาษาดี ก็เลยมีคนมาขอร้องให้ช่วยคนเรียนทัศประสานศาสตร์ก็มาขอให้ช่วยอ่านแล้วก็สรุปให้หน่อยคนเรียนบริหารธุรกิจก็มาคนเรียนสังคมวิทยาก็มาคนเรียนกฎหมายก็มาที่เขาอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเพราะภาษาเขาไม่ดี เขาให้เราเนี่ย
เราก็เลยมีความรู้แตกแขนงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่เราก็ได้เรียนสังคมวิทยาเราได้เรียนนิติศาสตร์เราได้เรียนบริหารธุรกิจเราได้เรียนอะไรต่างๆที่รัฐประศาสนศาสตร์ที่ 5-6 วิชา วิชา System วิชา Organization วิชา Federal Government
ดังนั้นฉันก็จะมีความรู้ก็ไม่ผิด ส่วนที่ไม่เรียนหมอก็รู้จำได้
พี่ก็บอกไงพี่กลัวผี
<laughs> เขาจำได้
พี่กลัวเลือด เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่คิดว่าพี่เรียนหมอไม่ได้หรอกถ้าต้องไปเรียนร่างกายอาจารย์ใหญ่นี่พี่คงทนไม่ได้ แล้วพี่คงใช้เข็มปักใครไม่ได้ใช้มีดกรีดใครก็ไม่ได้
ดังนั้นฉันก็จะเรียนสื่อสารมวลชนของฉัน
นี่ไง ถามดีๆเราก็ตอบ
ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยเนาะก็คิดเหมือนกันว่าเราเข้าใจคุณป้า เราคงย้ายบ้านหนีถนนไม่ได้หรอก
แต่คุณป้าต้องขอร้องครับ
ใช่ อาจจะเปลี่ยนวิธีอย่างที่อาจารย์แนะนำ
ไม่ใช่ไปด่าเขาว่าควายจอด
ใช่
ก็บอกว่าเข้ามาจอดเงียบๆแล้วก็ถ้าจอดเสร็จแล้วถ้าจะคุยอะไรกันต่อเนี่ยไปคุยให้ไกลจากตรงนี้หน่อยได้ไหมครับเพราะมันติดห้องป้า
ป้าแก่แล้วนะ เนาะอาจจะดีขึ้นและไม่มีดราม่าและคนก็จะด่าป้าว่าเป็นมนุษย์ป้าไม่ได้
นี่ แต่ดีไม่ดีนะถ้าเกิดเอาเรื่องกันจริงๆเนี่ย
ครับ
คนเขาอาจจะบอกว่าแล้วบ้านป้าเนี่ยมี setback ตามกฎหมายไหม
ใช่ไหมใช่ก็เลยคิดว่ามันจะต้องมีแบบต้องมีรั้วแล้วถึงจะ
ใช่มันต้องมี
นี่เขาติดแบบติดเลยอะ
setback ไง มันต้องมี setback ตามกฎหมาย
เนี่ยคือถ้าเราพูดจารุนแรงใส่กันแล้วเขาเอาข้อกฎหมายมา
ป้าจะยิ่งแย่ใหญ่
ต่ อสู้กัน
เดี๋ยวก็ได้รื้อบ้านหรอก
ป้าจะซวยดังนั้นเรื่องนี้จบอย่างนี้แล้วกันคุณผู้ชมเวลาเรามีปัญหากับใคร ลองพูดกันดีๆก่อน
โดยเฉพาะยิ่งบนท้องถนนพี่เคยพูดแล้วอย่าไปจะทะเลาะกับคนบนท้องถนน
ใช่อาจจะพูดหลายที ถามกันดีๆ
นี่ถ้าเกิดเจอคนที่เขาประเภทผ่านนะเขามาจอดรถตรงนั้นแล้วก็บึ้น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 ป้าจะทำไมเขา
ใช่ สวยเลยแล้วเขาเอาไปเรียกตำรวจไปสิเพราะนี่มันจอดได้ ตีกันเปล่าๆพี่ๆ
หรือไม่งั้นเขา 3-4 คนมาจอดแล้วก็คุยกันเขาโค้งเก้งโค้งเก้งจะทำยังไง
เขา ฉันคุยอยู่บนถนนป้ามีสิทธิ์อะไรเนาะ
เขาไม่ได้ไปคุยในบ้านป้านี่
ฝากไว้ทุกเรื่องนะ
พูดกันให้เพราะเถอะค่ะ
พูดกันให้เพราะพูดกันให้น่ารักแล้วปัญหาจะจบง่ายนะไปเรื่องนี้ปัญหาก็ไม่จบง่ายหรอกอาจารย์มันมีคลิปจาก Facebook ของคุณทิพวรรณเขาโพสต์พิธีกรรมเมตตามหานิยมสุดแปลกก๊อฟเนี่ย
พี่ได้ดูแล้ว
ทุกคนได้ดูหมดก็ว่ามันเป็นคลิปที่ดังคือมันก็เป็นท่าของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังดิ้นพลัดพรากแล้วก็มีท่าทางคล้ายกับมีเพศสัมพันธ์ ทางขาด้วยจริงๆเนี่ยถ้าเปิดเสียงเนี่ยเปิดเสียงมาดูดิถ้ามันเห็นชัดเลยว่าเขาทำอะไรอยู่ ไม่เปิดนะฮะนี่แล้วก็ไม่ใช่ทำคนเดียวทำกันเป็นหมู่คณะอาจารย์
ใช่
เขาบอกว่ามันเป็นการบูชาตุ๊กตาเครื่องเพศอิสตรีชื่อว่านางพญากาลูตรีนะคะเนี่ยเป็นนี่เป็นรูปปั้นแบบนี้เปลือยนั่งเปลือยยองๆใช้มือจับถังขาระบุว่าบูชาแล้วเนี่ยอาจารย์จะช่วยเรื่องค้าขายเมตตามหานิยมโชคลาภมีคนรักอุปถัมภ์นู้นนี้นี้นั้นแล้วแคปชั่นสุดมากอาจารย์เล่าร้อนที่สุดมนตานางพญากาลูตรีลงกันทุกวันผัวรักผัวหลงนู้นนี้นั้นนี่ ราคาอาจารย์ 20,000 นะจ๊ะ19,000 XA เกือบ 20,000 ตอนนี้พอโพสต์ไปอาจารย์คนก็วิพากษ์วิจารณ์ก่อนจะไปออกรายการใดเราเห็นแค่นี้เอาไงก่อนอาจารย์พวกจิตอ่อนเอายังไงดี
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน อะไรที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ย
ครับ
พุทธศาสนาสอนว่าทุกคนเป็นไปตามกรรม กรรมก็คือการกระทำ ผัวจะรักเราหรือไม่รักเราจะหลงเราหรือไม่หลงเราก็อยู่ที่การกระทำว่าเราเป็นเมียที่ดีแค่ไหน
ไม่ใช่อะไรแบบนี้เนาะ
มันไม่ใช่เครื่องไม้เครื่องมือ พี่เนี่ยอยู่กันมาเนี่ยถึงแม้เราไม่ใช่ผู้หญิงเนี่ย พี่อยู่มา30 กว่าปีแล้วตั้งแต่2526
มันต้องเหมือนดู
36 ปี
ต้องดูแลกันต้อง มัน
คือเรารู้ใจเขาไง เขากินอาหารอะไรเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร ถ้าหากซื้อกับข้าวให้เขาเนี่ยต้องไม่มีกระดูกต้องไม่มีหนัง หมูสามชั้นไม่ได้ต้องหมูสันในเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์จะบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่มนตรามันคือเคล็ดลับแม่บ้านเคล็ดลับความเป็นเมียต่างหากที่เธอต้องเรียนรู้
ใช่ พี่ถึงบอกไงว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดพี่ตกงานไม่มีอะไรทำพี่จะเปิดโรงเรียนสอนเมีย
โอ้ยงั้นไม่มีโอกาสนี่ยุ่งมาก <laughs> ก็เขียนจริงจริงคนเป็นเมียเนี่ยก็ว่าศาสตร์ของการเป็นเมียมันยากนะ
เพราะพี่เขียนยายม้าวอนสอนหญิงมาเล่มหนึ่งแล้วไงพี่เขียนหนังสือมาเล่มหนึ่งแล้ว
เพราะผู้ชายมันก็ชอบหลากหลายมากอะถ้าเราพูดกันเรื่องแบบนี้ผัวเมียเนอะเรื่องเซ็กเรื่องนึงเรื่องการดูแลกันเรื่องการเอาใจกันมันมีหลากหลายมากเลยนะอาจารย์
แต่ความเป็นกระเทยที่เรามีสองอย่างอยู่ในตัวเราอะ
เราโชคดีไงเราเลยเข้าใจ
<laughs> เราสามารถจะรู้เลยว่าผู้ชายต้องการอะไร ใช่ไหมล่ะ
ดังนั้นคืออย่างนี้นะส่วนตัวนะสิ่งที่เราเห็นน่ะเราก็ไม่เคยเห็นรูปปั้นนี้มันมาจากไหนอะไรมันก็เหมือนแบบ
ก็คือคนเขาคิด มีความคิดสร้างสรรค์ ในการที่จะเล่นกับจุดอ่อนของคนไง
เจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนางพญากาลูตีเนี่ยมาเข้าฝัน อยากให้ตนประกาศบารมีอยากให้ช่วยเหลือทุกคนถ้าอยากให้ช่วยเหลือทุกคนน่ะ ไม่ต้อง 19,000 ไหม
ก็เหมือนเวลาถ้าเกิดพี่บอกแล้วถ้าหมอดูคนไหนทายทักว่าพี่เนี่ยกำลังมีเคราะห์แล้วก็ให้ไปสะเดาะเคราะห์
450 ครับ
ถ้าหมอดูคนนั้นให้พี่ไปจัดเองพี่จะเชื่อแต่ถ้าหมอดูจัดให้แล้วคิดว่าชุดละเท่าไหร่เนี่ยพี่ไม่เชื่อละ
คืออย่างนี้ก็มองว่าเรื่องความเชื่อเนี่ยมันเล่นกับคนจิตอ่อนนะอาจารย์หนึ่งจิตอ่อนสองก็แก้ปัญหาเรื่องแบบนี้ไม่ได้
ก็คือชีวิตจริงเขาไม่ได้เขาก็อาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย
ครับ แล้วมันศักดิ์สิทธิ์ไหมอาจารย์ดูอันนี้ก็แบบ <laughs> คืออย่างนี้ก็ไม่นี่เขาไปออก
พี่ว่าผู้ชายเห็นจะมีความรู้สึกทุเรศมากกว่าที่จะรู้สึกเซ็กซี่นะ
มัน
ท่าที่เขาทำเนี่ยมันน่าเกลียดมากนะ
อาจจะ ใช่แล้วก็มาดูแล้วเสียงเสริมมันแบบ
พี่เห็นคลิปนี้แล้วพี่ก็เวทนา
เนี่ยดูเนี่ยเขาก็เต้นกันแล้วก็เหมือนไปบูชากัน
นี่เอางี้นะ
ครับครับอาจารย์ครับ
ถ้าสมมติว่าเมียคนไหนมาทำอย่างนี้นะแล้วผัวเห็นคลิปนี้นะ
ผัวต้องด่า
ผัวอาจจะเลิก <laughs> แทนที่จะรักนะผัวจะเลิกนะจะบอกให้รู้ด้วย
ผัวด่าแกเป็นอะไรของแก จริง เอาอย่างนี้พอดีวีคที่แล้วอ่ะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เขาพูดถึงกันก๊อฟก็เลยเอามาปรึกษาอาจารย์แหละแล้วก็ได้คำตอบแล้วแหละว่า เคล็ดลับเมีย ดีและวิเศษกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่รู้จริงๆอ่ะ
คือถ้าเราเป็นเมียที่รู้จักเอาใจคน
ครับ
ให้คนอยู่กับเราแล้วเนี่ยอบอุ่นสบายใจ เป็นคนมีค่าพอแล้ว
พอแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
คือบางคนก็ทำให้ผู้ชายไม่มีค่า บางคนก็เอาใจไม่เป็น แต่บางคนงี่เง่าลอยเขาเอาใจอีกด้วย
ก็ยิ่งพังเข้าไปอีก ชีวิตคู่มันคือศาสตร์และศิลป์ในการดำรงชีวิตนะคะดังนั้นจิตอ่อนจะเป็นเรื่องนี้ก็ไม่ได้ว่าเพราะเป็นความชอบส่วนบุคคลแต่อย่างที่อาจารย์บอกชีวิตคู่เป็นเรื่องของคนสองคนต้องเข้าใจคู่รักคุณให้มากๆแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเบรกดีกว่าช่วงหน้าจะเป็นเรื่องที่ก๊อฟอินเหมือนกันเป็นเรื่องของสาวข้ามเพศไปทำพาสปอร์ตมันมีเรื่องของการรวบผมไม่รวบผมเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันสักครู่เดียวครับ